มีใจศรัทธา
สวัสดีครับพี่น้องครับ
จะมาบริจาคทรัพย์
วันนี้อยู่กับผมช่องหนุ่มอีสาน Channel นะครับ
เป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัด
วันนี้ผมพาพี่น้องมาทำบุญนะครับวันนี้ซึ่งเป็นวันเกิดผมนะครับ
ถวายหลวงพ่อสมหวัง
วันที่ สิบเจ็ดเมษายนนะครับ
ถวายเป็นพุทธบูชาครับ
ผมได้มาทำบุญอยู่ที่วัดกลาง
ช่วยหลวงพ่อเจ้าอาวาสพระครูศรีสุตาภรณ์
บางพระนะครับ มาขอพรจาก
ปลดหนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสเป็นหนี้เพราะว่าซื้อที่ดินเอาไว้จริงๆไม่ได้เอาเงินของท่านไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟแต่ประการใด
หลวงพ่อ สมหวังนะครับ เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับมื้อนี้ เวลาตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วนะครับ วันนี้มาทำบุญวันเกิดให้เจ้าของนะครับมื้อนี้มาขอพรนะครับจะได้สมหวังในชีวิตทุกอย่างนะครับ
หลวงพ่อจะรวบรวมเงินของท่านทั้งหมดที่ทำบุญที่ดินนั้น
ไปพี่น้องผมพาเก็บภาพ
เอาไปจ่ายให้กับเจ้าของที่ดินเป็นงวดงวดไป
เก็บ ภาพวิดีโอมาฝากพี่น้องนะครับไปไปเบิ่งนะครับ อันนี้เขาซื้อมาแล้วนะครับ
นะพี่น้องทั้งหลาย
ซื้อมาทุกอย่างแล้วนะครับ
นะพระท่านบอกว่าโยมทำบุญวันนี้ดีแน่
ขอให้มีที่ทำมาหากินส่วนตัว
นะเพราะว่า วัดไหนบอกบุญนะเออช่วยเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินครับ
เราก็นั่งชันเข่าเก็บค่าเช่ากินให้สบายใจ
เออนี่แหละวัดกำลังขัดสน ช่วยปลดหนี้เราทำบุญมันตรงความปรารถ
อะไรไว้กับหลวงพ่อสมหวังขอให้สมหวังสมหวังแล้วกันเนอะ อ่ะท่านใดจะร่วมบุญซื้อที่ดินอะไรอ่ะเนาะมีนาปังให้เขาเช่ามีนาดำให้เขาทำ เราก็นั่งชันเข่าเก็บค่าเช่ากินให้สบายใจจ้ะ สาธุสาธุนะทำบุญซื้อที่ดินเสร็จมาตั้งที่โต๊ะแล้วทิศลาเลย เอาพานใส่ถุงให้ผมแล้วกันตั้งปุ๊บลาปั๊บตั้งปั๊บแล้วลาปุ๊บลาเร็วๆจะได้สมหวังเร็วๆเอาพานไปเลยเอาผลไม้ไปเลยเอาผลไม้กลับไปทานที่รถทานที่บ้านได้เลยไม่ต้องเอาไว้เพราะผลไม้เป็นของทิพย์นะ จ้ะจะซื้อที่ดินนะครับนั่นแหละเป็นเจ้าของพระป่าหยิบไม้ขึ้นมาเลยเท่าไหร่ก็ได้จากเจ๊จ๋าเป็นเจ้าของพระป่าหยิบไม้ขึ้นมาจบอธิษฐานเลย บุญนำพาวาสนาสูงส่งนะอีกยี่สิบบาท ข้าวใจขาดหม้อคอใจขาดสร้อยนิ้วใจขาดแหวนข้อมือใจขาดกำไรกันแล้วกัน ขอพรอะไรไว้กับหลวงพ่อสมหวังขอให้สมหวัง สมหวังนะ ด้วยบุญบารมีของหลวงพ่อสมหวังขอให้เจ๊จงเป็นราชาที่ดิน ขอให้มีที่ทำมาหากินส่วนตัวสักห้าหกสิบไร่ มีนาปังให้เขาเช่ามีนาดำให้เขาทำ เราก็นั่งชันเข่าเก็บค่าเช่ากินให้สบายใจ ไปพลิกเสื้อเหลืองขึ้นมาใหม่เลี้ยวสุดเลย มีตะเกียงมีไฟให้จุดจุดจุดเทียนเลี้ยวสุดเลยครับผม มีไฟให้จุด เทียนมาจุดแล้วอาจจะดับดับแล้วไม่เป็นไรเราถือว่าเราจุดแล้ว มาเสื้อลายผลไม้สมหวังมาตั้งที่โต๊ะอีกตั้งแล้วลาเลยเอาพานใส่ถุงให้ผมแล้วกัน ตั้งปุ๊บลาปั๊บตั้งปั๊บแล้วลาปุ๊บลา ถวายแล้วตั้งเลยตั้งแล้วลาเลยน้องชายเอาพานใส่ถุงแล้วกันเอาผลไม้ไป ตั้งแล้วลาเลยค่ะ พานไม่ต้องเอาไปพานใส่ถุงยางเลย ผลไม้เป็นของน้องเนาะเอากลับไปทานที่รถทานที่บ้านได้เลย
อ่ะไปเบิ่งได้ได้ใบใดพายเบิ่งครับ ถามหาลาภก็ดีเป็นที่หนึ่ง แม้นถามถึงคนไข้ไม่ฝ่าฝืน ว่าสบายได้สุขทุกวันคืน ถามอย่างอื่นลูกหนี้ก็ดีครัน แม้นผู้ใดขอได้ที่ใบนี้ ว่าแสนดีอดิเรกดังเสกสรร คงอยู่เย็นเป็นสุขทุกคืนวัน เกษมสันต์แสนสมอารมณ์เอย ได้ใบสิบห้านะครับ มาถึงเขาก็ซื้อดอกไม้ก่อนนะครับ ตอนมาถึงเขาก็มากราบนี่ครับ มีตั้งนะโมสามจบแล้วก็มีให้คำให้ว่าตามอยู่นะครับก็เขียนไว้นี้
ว่ามีอย่างเดียวแต่ว่าคนหลายเที่ยว อ่ะพี่น้องครับแล้วก็จานดาวเทียมเรื่องราชการต่างๆเอาดอกไม้ธูปเทียนทองพี่น้องครับจะลงน้ำไม่ทานยกตรงนี้เลยลูกถ้าจะเป็นเจ้าภาพซื้อดินซื้อที่ดินนะเอาตรงมาที่โฆษกลกรับโฉนดตารางวาละหนึ่งร้อยบาทช่วยหลวงพ่อเจ้าอาวาสปลดเรื่องนี้
ไป เรียบร้อยนะครับ
เออเราจะได้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินนะตารางวาละหนึ่งร้อยบาทรับวัตถุมงคลรับโฉนดแล้วก็รับบุญเอาไปทุกคนเลยจ้ะ
ไปเบิ่งทางขึ้นให้เบิ่งครับ อือหือ
เออเนี่ยโฉนดไหมจ๊ะ แม่แม่เอาหมดนี้เนาะเออแม่เอาแม่ใส่ตู้กับมือจ้ะแม่เอาโฉนดไหมจ้ะแม่ เอาโฉนดไหมเออพี่โชครบกวนหน่อยเอาแม่ตั้งใจเดินมาแต่ไกลจะทำบุญห้าสิบบาทเออใส่ตู้นี้แม่ตู้นั้นตู้ฝากดวงนะแม่นะเอาแม่เขียนโฉนดให้ให้คุณย่าคุณยายหน่อยเดี๋ยวให้ย่ายายจบอธิษฐานเนาะเออย่ายายเดี๋ยวค่อยใส่ปัจจัยคุณย่าคุณยายไปนั่งตรงนู้นก่อนจ้ะเดี๋ยวให้กรรมการผู้ใจดีเขียนโฉนดให้แม่จบอธิษฐานก่อนนะโอ้ยชื่นใจแม่เอ้ยแม่ย่าแม่ยาย โอ้เอาเดินมาแต่ไกลโอ้ยนี่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาได้ยินโฆษกประกาศเจ้าเจ้าแม่เดินตรงแนวเข้ามาโอ้ชื่นใจสาธุนะแม่นะเอาลำดับต่อไปเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณสมยศรอดอารมณ์ได้ช่วยบอกบุญนะเอาขอเรียนเชิญครับ เอาถือไว้ก่อน เอาดีครับ
ครับชื่อนามสกุลของครอบครัวนะหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยเขียนเสร็จแล้วหันหน้าไปทางหลวงพ่อสมหวังครับกล่าวคำถวายที่ดินแล้วคุณน้องค่อยเอาสตางค์มาใส่ตู้นะอ่ะไปนั่งเขียนที่โต๊ะเลย
ปิดท้ายให้เบิ่งว่าหันนะครับพาเขามาที่มาเจิมหน้าผากนะครับ ไป ครับ เข้ามาในกุฏินะครับ มาขอพรหลวงพ่อพุฒนะครับ เป็นสังขารนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ
และอาจารย์พุทธ ในการบูรณะปฏิสังขรณ์
รวมทั้งการสร้างถาวรวัตถุที่จำเป็นในความเหมาะสม จนวัดกลางบางพระเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองเช่นในปัจจุบันนี้
ตั้งแต่สมัครเป็นเจ้าวาดมานี่ก็ ประมาณได้สี่สิบห้าปี ก็ได้ทรงร่างนาค โดยเฉพาะ ประชาชนในตำบลนี้นี้ก็ อัตคัดขาดแคลน ไม่ค่อยไม่โก้ที่จะมี
เป็นชีวิตกิจวัตรทุกเวลา ด้วยทุกสิ่งที่ท่านทำก็เพื่อจะจรรโลงพระพุทธศาสนา
เจิมหน้าผากมาครับ ก็ได้อันนี้มาครับนี่ นี่ครับ อยากให้เจิมหน้าผากว่าหันนะครับ อ่ะไปต่อเลยครับ
อ่ะคุณน้องจะร่วมบุญที่ดินนะมาเลยครับทางวัดยินดีน้อมรับศรัทธาน้องนะชื่อนามสกุลพร้อมครอบครัวนะหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อย เขียนเสร็จน้องหันหน้าไปทางหลวงพ่อสมหวังครับกล่าวคำถวายที่ดินแล้วคุณน้องค่อยเอาสตังค์มาใส่ตู้นะอ่ะสตังค์ของเราหามาด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นทำบุญจบศีลจบทานกล่าวอนุโมทนาบุญให้เป็นบุญของท่านแล้วท่านค่อยเอาสตังค์มาใส่ตู้นะส่วนท่านใดนะจะสละทรัพย์ของท่านสักหนึ่งร้อยมาร่วมบุญกับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะอ่ะ ซื้อที่ดินขยายเขตวัดออกไปนะเป็นบุญใหญ่ครับหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยร่วมบุญกันได้ที่ประชาสัมพันธ์นะทางวัดขอบอกคุณท่านสักหนึ่งตารางวานะใส่หลวงพ่อสมหวังนะขอพรอะไรก็จะสำเร็จสมหวังครับผลไม้สมหวังพานละยี่สิบ
เรียบร้อยนะครับ
ส่วนท่านที่มาใหม่นะทางเข้าอยู่ด้านหน้าด้านเดียวครับเดินมาตรงร่มนะอ่าที่ริมถนนมีร่มนะอ่ะน้องมาเลยอธิษฐานยัง อ่ะอธิษฐานแล้วสตางค์ใส่ตู้ด้วยตนเองเลยครับ ครับขออนุโมทนาบุญกับคุณ คุณวุฒิพงศ์สุนา สุนทรนะครับประธานโทษคุณวุฒิพงศ์สุนทรพร้อมครอบครัวได้มาร่วมบุญซื้อที่ดินถวายองค์หลวงพ่อสมหวังหนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาบุญครับขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองขออย่าให้เจ็บอย่าให้จนเฮงๆรวยๆครับขอให้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินขอให้คุณน้องมีที่อยู่ที่ทำกินเป็นของตนเองสักร้อยไร่พันไร่ขออนุโมทนาบุญครับได้มาร่วมบุญซื้อที่ดินนะถวายองค์หลวงพ่อสมหวังครับขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะอ่าท่านใดจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินนะบุญใหญ่
ใช้ยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดหลังพบ
ปากข้าวสารแล้วครับ
พระบวชใหม่ติดโควิดหลายรูป คุมเข้มบวชพระต้องมีผลตรวจยืนยันเป็นลบจึงจะให้บวช จากกรณีที่มีกระแสข่าวผ่านสื่อ ว่ามีพระลูกวัดลูกศิษย์วัดเทพศิรินทร์ ติดโควิดจำนวนหลายรูป นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักก็สั่งการไปยังสำนักพุทธ ตรวจสอบกรณีดังกล่าว ต้องระวังนะครับตักบาตรข้าวสารได้เลยครับ เชิญเลยครับเข้ามาด้านใน
อันนี้เป็นตักบาตรข้าวสารนะครับ
ท่านที่มีความประสงค์ที่จะลอดโบสถ์ก็ได้นะครับ เชิญ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
เรียบร้อยครับตักบาตรข้าวสารนะครับ หลังจากถวายข้าวสารแล้วนะครับ
รวยเล ย
มา นี่นะครับ มาบูชาไม้ตะเคียนนะครับ
เอาท่านใดจะซื้อผักสวนครัวลวกกินได้ก็ติดต่อได้นะครับขายเฉพาะตามออเดอร์เท่านั้นนะครับ
คาถานะครับ
ถ้าใครไม่สั่งจองจะไม่ได้เด็ดขาดโดยสิ้นเชิงโดยเฉพาะดอกแกโกหกที่ขายดีมาก
คำบูคาถาบูชานะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เชิญติดต่อได้มีมะม่วงด้วยนะครับมะม่วงสุกด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แม่ตะเคียนทองเทวีศรีชัยมงคล
ท่านสามารถจะใช้บริการได้เลยซื้อมะม่วงไปเดือดร้อนข้าวเหนียวด้วย
อิติบูชาจะมหาราชา สัพพะเสนหาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตะลายาม
ต้องไปติดต่อข้าวเหนียวมูลอีกหนึ่งกิโลอย่างต่ำมาแล้วครับ
ดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ อาคัตเชยะอาคัต
สนใจ
ฉาหิเอหิเอหิปิ
ผักสวนครัวลวกกินได้เชิญ
ยังมะมะ
โดยเฉพาะดอกแขกโกหกนี่ขายดีมากอากาศมันร้อนแก้ไข้หัวลมดีมาก
อ่า เปลือกหอยนางรม
ก่อนจะไปใกล้จะกลับ
หอยแครงยักษ์อายุ แปดล้านปี
น้ำมนต์ธรณีตาก
นี่นะครับเบิ่งเป็นแบบนี้ครับ แปดล้านปีปาด
อาจจะรอดพระอุโบสถนะรอดได้
หลังจากที่ไหว้แล้วนะครับ มาจะมา เข้าโบสถ์นะครับ ซึ่งโบสถ์นี้นะครับถามไปเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าอายุโบสถ์นี่สองร้อยสามสิบเก้าปีนะครับ ผมพาพี่น้องมา ปิดทองนะครับ ครับ หลังจากมื้อนี้นะครับเป็นวันเกิดผมนะครับสิบเจ็ดเมษายนนะครับ สองห้าหกสี่นะครับ มื้อนี้ผมมาได้มาทำบุญนะครับทำบุญวันเกิดตัวเองนะครับได้เดินทางมา วัด วัดกลางบางพระนะครับ ซึ่งมาไหว้ หลวงพ่อสมหวังนะครับได้มากราบไหว้หลวงพ่อสมหวังนะครับ ได้ขอพรนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมและติดตามช่องหนุ่มอีสาน Channel นะครับ วันนี้นะครับก็ เก็บภาพวิดีโอมาฝากพี่น้องทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อมื้อนี้ก็ครบรอบนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณสวัสดีครับ